ยังคงอยู่กับเรื่องราวของเพลงเศร้าและน้ำตาของลูกผู้ชายค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกผู้ชายที่อยู่ทางด้านหลังของดิฉัน นั่นก็คือน้องนุ๊กธนดลค่ะ แต่มาในครั้งนี้เขาไม่ได้มาร้องเพลงนะแม่ เขามาสวมบทบาทเป็นพระเอก MV ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ กับการโดดมารับเล่น MV ให้กับเพื่อนสนิทร่วมวงการค่ะ อย่างคุณธีร์ ทีเร็กซ์นั่นเอง กับเพลงที่ชื่อว่าบุญบ่เถิง feel ก็ประมาณแบบบุญบ่ถึงอย่างนี้เนาะแม่เนาะถูกต้องไหมคะ
อืม น่าจะแบบว่าบุญไม่ถึงแบบนี้ไหม
นะคะ ที่เขาปล่อยให้ได้ชมกันไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ ใครดูแล้วคอมเมนต์มาบอกเรากันหน่อยว่าคุณรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ส่วนตัวดิฉันบอกเลยว่า แสบจริงน้ำตาไหลตามน้องเลยทุกคน นี่ไงความเป็นพระเอก
ครับ
ความเป็นนักแสดงนะคะ ก็สามารถเข้าถึงได้อย่างแบบดีงามจริงๆ เพลงก็เพราะถูกต้องไหมแม่ ดนตรีก็ดี พระเอก MV ก็หล่อ โอ้โห องค์ประกอบทุกอย่างคือ ดีงามไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็ feel ก็จะเป็นเรื่องราวของความรักนะแม่ ที่ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะเขาก็รักกับนางเอก MV จ้า
อื ม
รักกันเสร็จปุ๊บคุณพ่อค่ะ เขามีการบังคับให้ไปแต่งงานกับลูกชายกำนัน เอาสิ ยังไงอะคุณพ่อไม่ได้นะ หนุ่มคนนี้นี่เขาไม่ธรรมดานะ ตัวตนที่แท้จริงนะคะถอดรูปออกมาแล้วนะคะ เขาคือลูกชายนะคะ <laughs> ของคุณพ่อสมจิตโอ้เจ้าของฟาร์มสิริแววนะทุกคน สูสีกับลูกชายกำนันนะ <laughs> ว่าไม่ได้ แต่ในเรื่องของการแสดงนี่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าโหน้องแบบดีงามมากจริง ๆ น้ำตานี่ไงทุกคนคะหยดเป็นเม็ด น้ำตาสั่งได้ โอ้โห ยิ่งได้ฟังเพลงนะคะเสียงเพราะๆของคุณธีนะ รวมไปถึงการแสดงของน้องนุ๊กนะคะ แล้วก็เพลงจังหวะ โอ้โห ดนตรีอะไรใด ๆ มันซึ้งอะแม่ เขาก็ไม่ยอมหนีตามกันไปเนาะ เอาจริงๆอะเป็นพี่นี่หนีแล้วนะ ในจดหมายนี่คือฉันจะหนีไปกับเธอแล้ว แล้วก็อะไรนะ หนีเลยถูกต้อง แล้วก็ซีนนี้เป็นอีกหนึ่งซีนที่ฉันก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยสงสารน้องจังเลย เพราะว่าเขาเดินสวนกับขบวนขันหมากใช่ไหม โอ้ยสงสารดูดิ แล้วหนูไปเดินอะไรตรงนั้นลูก มันมีทางอื่นอีกไหม <laughs> นี่ไง อย่างที่บอกไปแม่เป็นไงการแสดงของน้อง
เรียกว่าสอบผ่านอีกแล้วคุณผู้ชม
ใช่ไหมโอ้ดีงามมากจริง ๆนะคะ แล้วดูงานสายตาของน้องไม่ธรรมดาเลย ไหนแฟนๆว่ายังไงกันบ้างนะคะ คุณหนูนี่บอกว่าเศร้ามากนะคะ คุณเมน ธนดลค่ะบอกว่านุกเก่งมากน้ำตาสั่งได้จริงเศร้ามากนะคะ แม่อ่านหน่อยเร็ว
นี่เลยเขาบอกว่าน้ำตาหยดเป็นเม็ด ดูมาแล้วเศร้าตามพระเอกคนโก้เลย
นะคะ อ๋อคุณน้องเล็กเนาะโอ้โหมีหลากหลายคอมเมนต์มากๆเลยนะทุกคนจ๋าแต่ก็เป็นอีกหนึ่ง MV ที่ก็ลึกซึ้งกินใจแล้วเศร้าจริงๆนะคะซึ่งงานนี้หนุ่มธีค่ะเจ้าของเพลงเนี่ยก็ได้มาแชร์เพลงลง Facebook นะคะพร้อมกับแคปชั่นค่ะบอกว่ามาแล้วครับฝากติดตามผลงานเพลงบุญบ่เถิงกับการเดินทางครั้งใหม่ของผมด้วยนะครับในนาม TT-Rex เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆทั้งคำร้องและทำนองแล้วก็ขอบคุณแบบโหทีมงานทุกฝ่ายเลยค่ะทุกคนค่ะที่มีส่วนร่วมในเพลงนี้แล้วก็ไม่ลืมค่ะที่จะขอบคุณนะคะพระเอกนางเอก MV ด้วยนะเขาบอกว่าขอบคุณน้องจูนนางเอก MV ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเพลงน้องทนแดดทนฝนกับทีมงานและเต็มที่มากๆขอบคุณเพื่อนของผมนุ๊กธนดลที่มารับบทเป็นพระเอกให้นะ นุกเต็มที่มากๆและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะน้องนุกเนี่ยพระเอกของเรานะคะก็ได้มาแชร์เพลงของเพื่อนค่ะพร้อมแคปชั่นว่าสุดท้ายบุญอ้ายก็บ่ถึงเพลงบุญบ่เถิงค่ะทุกคนพร้อมแท็กหาหนุ่มทีค่ะแล้วหนุ่มทีเองเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์นะจ๊ะบอกว่าเพลงเศร้าอยู่แล้วมึงเล่นเศร้าเก่าๆอีกเพื่อนขอบคุณหลายๆเด้อ คือเศร้าแล้วอ่ะแม่คือเดิมเนี่ยคือเศร้าอยู่แล้วแล้วพอมาเจอน้ำตาของน้องนุกอีกเศร้าเข้าไปใหญ่
ครับ อืม
ทุกคนนี่เชื่อว่ามีหลากหลายคนเลยที่ได้ดู MV นี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนชีวิตจริงจังเลย มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงจริงๆนะทุกคนมันมีนะคะกับการแบบโหรักกันอยู่ดีๆแต่สุดท้ายก็ต้องมีอุปสรรคใดๆงานนี้บอกเลยค่ะเศร้าจริงไม่จกตาไม่จกเลยนะแม่เอาจริงๆแม่ดูยัง
เห็นแค่ teaser ยังไม่ดูแบบว่าเต็มๆแต่เชื่อว่าเห็นแบบว่า น้ำตามาขนาดนี้นะจัดเต็มเนี่ยไปดูสัก100 รอบเอ่
นี ยอดวิวต้องขึ้นแล้วนะของแม่แล้วหนึ่งนะคะทุกคนค่ะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูใน
๊ อ่า
YouTube กันเยอะๆนะคะทุกคนค่ะการแสดงคงภาพอะไรใดๆสอบค่ะคุณพี่นี่เขาอกหักมายิ้มเดี๋ยวดิฉันจะตีนะ <laughs> คุณพี่ตีฉาบคุณพี่ตีฉาบไม่เขาคงจะเป็นฝ่ายที่แบบยินดีกับลูกชายกำนันก็ต้องเอาอกเอาใจลูกชายกำนันใช่ไหมถึงได้ยิ้มขนาดนี้นี่เขารักกันอยู่ดีๆนะคะคุณพี่ขา นี่เขาเศร้านะที่เขาต้องแบบไม่ได้แต่งงานกันใดๆก็มีคุณแม่คอยปลอบใจนะจ๊ะ เอ็นดูนะ หลายๆคนก็แซวว่าพระเอกฉันร้องไห้อีกแล้วพระเอกฉันไม่สมหวังอีกแล้วเนี่ยการได้ยืนมองคนที่เรารักแต่ว่าไม่สามารถครอบครองได้มันเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน ก็สำหรับใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะพวกเราก็ช่วยอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจาก <laughs> อยากจะให้กำลังใจแล้วกัน ขอให้แบบก้าวผ่านไปได้ อย่างดีงามแล้วกันเนาะด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง อินแหละทุกคนค่ะ ไม่ใช่อะไรเนาะแล้วก็สำหรับใครค่ะ ที่คิดถึงเสียงเพลงเพราะๆของน้องนุ๊กธนดลนะจ๊ะ ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ เพราะวันที่ 25 สิงหาคมนี้จ้า น้องจะมาในบทเพลงวันที่บ่มีน้องนะคะ เป็น cover live session ค่ะ by นุ๊กธนดลนั่นเอง ทางช่อง TND List Official นะคะ เพลงนี้แม่ต้องเคยฟัง หากบ่มีอ้ายคือเก่าแต่น้องจะร้องเป็นแบบ
อ่า อ่า
อีกแบบหนึ่งหากบ่มีน้องคือเก่าอ่ะไหนร้องต่อเร็ว ใจเหงา ก็เร
ก่อนเดิมิ่
มไว้
วัน
วันอ่ะดูตามนั้นเร็วอ่ะ
จำได้แล้วจำได้แล้ว
ร้องตามชีวิต ขาดคน
ขาดคน ร่วมฝัน
ร่วมฝัน
สิ้นแรงใจ
สิ้นแรงใจ
นึกออกแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ต่อเร็วฮักอายเพียงนี้
อืม
ยังทิ้ง
ลอง เดี๋ยวไปฟังเต็มเต็ม25 สิงหา
ไม่น้องคงฮักใคร
อีกบ่ได้ใช่ไหม
อีก
มาได้
พี่ต้นร้องได้อยู่แล้วเพลงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในความทรงจำของพวกเราเช่นเดียวกันนะนี่เลยน้องก็บอกว่าลองเบิ่งติล่ะ
เอ อ อืม
เอาเป็นว่า 25 สิงหาคมนี้ค่ะ รอติดตามกันได้เลยจ้า
Okay.